หลังจากวางจำหน่ายภาคแรกไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ก็สามารถนำเสนอแนวเกมสยองขวัญรูปแบบใหม่ ทั้งการผสมเอาเกมแนว Side Scrolling Platformer เข้ากับ Puzzle Adventure และเติม Element แบบ Horror เข้ามา ทำให้สามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ให้กับวงการเกมสยองขวัญได้อย่างยอดเยี่ยม ที่แน่นอนว่าภาค สอง นี้ก็ยังคงนำหลายๆอย่างมาจากภาคแรก แต่ต่อยอดเพิ่มสิ่งต่างๆเข้าไป เพื่อพาผู้เล่นดำดิ่งลงสู่โลกที่น่าอึดอัดมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมก็มาดูกันว่าภาค สอง นี้จะสามารถสานต่อชื่อเสียงและเพิ่มฐานผู้เล่นใหม่ๆ ได้มากขึ้นหรือเปล่า หรือภาคแรกจะกลายเป็นจุดสูงสุดของซีรีส์ใน Little Nightmares ทู Review ตัวเกมเริ่มต้นมาคล้ายๆกับภาคแรก คือตัวเอกจะตื่นขึ้นมาจากความฝัน แต่ครั้งนี้เราจะได้เล่นเป็นตัวละครใหม่ที่ชื่อโมโน ผู้สวมถุงกระดาษไว้บนหัว โดยตื่นมาอยู่ในป่าคนเดียว และจะเป็นการเริ่มต้นหน้าที่ของผู้เล่นในการพาโมโนไปเจอกับตัวละครจากภาคแรก Six เพื่อออกจากฝันร้ายครั้งนี้ พร้อมๆกับพิศวงกับโลกและเรื่องราวของ Little Nightmares ซึ่งหากคุณไม่เคยผ่านภาคแรกมา ก็ยังสามารถที่จะเริ่มต้นเล่น และซึมซับกับเรื่องราวสุดลึกลับได้อย่างไม่ยาก แต่ถ้าใครที่เล่นภาคแรกมาแล้วก็จะอินกับ lore และเหตุการณ์ต่างๆในเกมนี้ได้มากยิ่งขึ้น ที่เนื้อเรื่องในภาคนี้ก็ยังคงมีการหักมุม รวมไปถึงสิ่งที่ช็อกผู้เล่นได้อยู่เหมือนเช่นเคย การเล่าเรื่องในภาคสองก็ยังคงเล่าผ่านความเงียบ ไม่มีบทพูด แต่จะถ่ายทอดผ่านภาพและเหตุการณ์ต่างๆ เช่นเดียวกับภาคแรก ทั้งปฏิสัมพันธ์ของตัวละคร ฉากหลัง และรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่หากสังเกตดีๆ ก็จะเข้าใจโลกของ Little Nightmares และเรื่องราวมากยิ่งขึ้น สิ่งที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ คือความสัมพันธ์ของตัวละครหลักทั้งสองตัว ที่แม้จะไม่มีบทพูด แต่ด้วยอากัปกิริยา ท่าทางและซาวในแต่ละเหตุการณ์ ก็สามารถทำให้ผู้เล่นเชื่อในความผูกพันและสายสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครนี้ได้อย่างดี สิ่งที่ยกมาจากภาคแรกที่ทำเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม คือโลกของ Little Nightmares ที่ยังคงเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัว ทั้งภาพที่น่าอึดอัด และความสยองที่ปั่นป่วนท้องไส้ได้ตลอดทั้งเกมและตัวเราก็ยังคงเป็นสิ่งเล็กๆ ที่อ่อนแอในโลกอันแสนโหดร้ายขนาดมหึมา บวกเข้ากับสิ่งมีชีวิตสุดสยองในฝันร้ายนี้ ที่ไม่ว่าจะผ่านไปทางไหนก็เต็มไปด้วยสิ่งที่เราไม่สามารถเอาชนะได้เลย ทำให้ทั้งเกมจะเต็มไปด้วยอารมณ์ของการตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอดจากฝันร้ายนี้ให้ได้ ที่การดำเนินเรื่องนั้นยังคงเป็นเส้นตรง ผ่านฉากและห้องต่างๆ แม้จะมีให้สำรวจสิ่งต่างๆบ้าง แต่ก็แค่เล็กๆน้อยๆ เหมือนเป็นกิมมิคของฉากเท่านั้น ความยาวของตัวเกมในภาคนี้จะยาวกว่าภาคแรกเล็กน้อย ที่เนื้อเรื่องหลักจะอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ที่ถือว่ากำลังดีสำหรับเกมแนวนี้ และหากใครอยากจะกลับมาสำรวจโลกฝันร้ายนี้อีกครั้ง ตัวเกมยังมีบรรดา Collectible ให้ค้นหาได้อีก ไม่ว่าจะเป็นหมวกหรือ Glitch ต่างๆ สิ่งที่ยังคงนำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจมากๆ คืองานด้านภาพและเสียงในเกมนี้ ที่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายแบบภาคแรก แต่ขยายขอบเขตให้กว้างใหญ่ขึ้น ทั้งฉากที่ดูเปิดกว้าง แต่ยังคงความน่าอึดอัดและหดหู่ งานศิลป์ที่รังสรรค์ออกมาได้ขนหัวลุกตลอดทั้งเกม รายละเอียดของฉากและตัวละครที่รู้สึกได้เลยว่ายกระดับขึ้นมาจากเดิม และการเล่นกับแสงและเงาที่ทำออกมาได้ดีและสมจริงขึ้นมาก ทำให้แม้จะดูเป็นแค่เกม Side Scrolling สองจุดห้า ดี แต่บรรยากาศในเกมนั้นสามารถทำออกมาได้หลอนมากๆ เทียบกับเกม Triple A ได้เลย จะมีข้อสังเกตก็แค่เรื่องบั๊กเล็กๆน้อยๆให้พบเห็นอยู่บ้าง อีกส่วนที่ยังคงทำได้ยอดเยี่ยมตั้งแต่ภาคแรกนั้นก็คือ sound หรืองานด้านเสียง ที่บอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งเกม Masterpiece ด้าน Sound Design อย่างแท้จริง ทั้งการสลับระหว่างเสียงความเงียบที่หลอนสุดๆ กับ sound ที่เร้าอะดรีนาลีนให้หัวใจแทบจะระเบิด บวกเข้ากับ Ambience และ Sound Effect เสียงเล็กเสียงน้อยที่อบอวลอยู่ในฉากที่รวมกันแล้วจะทำให้คุณขนลุกและหลอนได้ตลอดทั้งเกม Gameplay ส่วนใหญ่ในภาคนี้ยังคงคล้ายกันกับภาคแรก ที่จะประกอบไปด้วยการเล่นแบบ platforming ที่ action ต่างๆ ยังคงไม่ได้ซับซ้อนเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการเดิน วิ่ง กระโดด หมอบ เกาะหรือหยิบจับวัตถุต่างๆ ผ่านฉากแบบ สองจุดห้า ดี สลับกับ chase scene หรือฉากไล่ล่าที่ทำออกมาได้ตื่นเต้นสุดๆ รับรองได้เลยว่าหัวใจคุณจะเต้นไม่เป็นจังหวะแน่นอน และอีกส่วนสำคัญคือการรอบเร้นที่ต้องคลืบคลานผ่านฉากต่างๆ และซ่อนตัวจากสิ่งมีชีวิตสุดพิลึกที่ทำออกมาได้กดดันสุดๆ คั่นด้วยปริศนาที่สามารถเบี่ยงเบนจากอาการขนหัวลุกได้อย่างดี โดยทำออกมาไม่ได้ยากและไม่ได้ง่ายจนเกินไป ให้ความรู้สึกท้าทายกำลังดี และแม้ว่าส่วนใหญ่ในเกม เราจะไร้ทางสู้ แต่ภาคนี้จะมีจังหวะให้เราโต้กลับได้บ้าง เช่น ใช้ค้อนทุบศัตรู หรือใช้ไฟฉายส่องเพื่อทำให้ศัตรูหยุดเป็นต้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกมีพลังอะไรมากมาย รวมไปถึงการควบคุมที่ทำออกมาได้เชื่องช้าและน่าอึดอัด ทำให้จังหวะกดดันอาจจะทำอะไรพลาดได้บ่อยๆ สิ่งที่สัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงจากภาคแรก คือภาคนี้จะเพิ่มความท้าทายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบรรดากับดัก และการเล่นกับสภาพแวดล้อม รวมไปถึงบางจุดยังเน้นให้เล่นแบบ trial and error หรือลองผิดลองถูกมากขึ้นอีกด้วย สิ่งที่น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ gameplay ใน Little Nightmares ทู นี้ คือเราจะไม่ได้โดดเดี่ยวในการผจญภัยอีกแล้ว แต่จะมี Six ตัวละครจากภาคแรกร่วมทางมาด้วย แต่ถูกควบคุมผ่าน เอ ไอ ของเกมเท่านั้น ไม่สามารถเล่น co-op สองคนได้ ที่ถือว่า เอ ไอ ของ Six นั้นทำออกมาได้ดี ลงตัวกับการเล่นแต่ละเหตุการณ์มากๆ ที่นอกจากจะช่วยเหลือเราในบางครั้ง ยังหมุนกลไกต่างๆ หรือช่วยเป็นที่รองให้เราปีนที่สูงๆได้แล้ว เธอยังให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนร่วมทาง ที่ห่วงใยซึ่งกันและกันได้อย่างดีเลย น่าเสียดายที่ยังไม่รองรับให้เราสามารถเล่น co-op กับเพื่อนๆได้ ทีมงาน Tarsier Studio สามารถเซอร์ไพรส์แฟนๆเกมสยองขวัญได้อีกครั้ง ที่สามารถต่อยอดจากของเดิมที่ทำเอาไว้ดีมากๆอยู่แล้ว ให้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ทั้งเรื่องราวอันดำมืดที่ถูกถ่ายทอดผ่านฉาก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่น่าติดตามตลอดทั้งเกม โลกสุดหลอนที่ดูกว้างใหญ่ขึ้น gameplay ที่ยังคงความน่าอึดอัด ตื่นเต้น และเพิ่มความท้าทายเข้าไปอีกระดับ เพื่อนร่วมทางที่เป็นมากกว่าแค่คู่หู แต่เต็มไปด้วยสายใยที่ถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างแยบยลแม้จะมีบั๊กเล็กๆน้อยๆให้พบเห็นอยู่บ้าง และตัวเกมที่ไม่ได้ยาวมาก แต่ด้วยโลกฝันร้ายที่ออกแบบมาได้อย่างละเอียดละออ ทั้งสัมผัสทางตาและหู ที่ผสมผสานให้ผู้เล่นขนหัวลุกได้ตั้งแต่ต้นจนจบเกม ดังนั้นใครที่ชื่นชอบภาคแรกมา จะยิ่งทำให้คุณตื่นเต้นและสนุกมากขึ้นไปอีก แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนเกมสยองขวัญ และยังไม่เคยลองสัมผัสฝันร้ายฉบับ สองจุดห้า ดี นี้ Little Nightmares ทู จะพาคุณดำดิ่งลงสู่โลกสุดหลอนแบบใหม่ จนทำให้คุณต้องกลับไปหาภาคแรกมาเล่นอย่างแน่นอน และนี่ก็คือแนวรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Little Nightmares ทู พูดคุยได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ